เมื่อตะกี้เราไปหาเก้าอี้นะเจ็บ ก็ดูต่อไป เราจะเป็นเอาเอฟเฟกต์ละกดตรงนี้ ก็จะกดตรงนี้กันนะ กดซิแล้วก็ เอาอันนี้นะคะที่มันเป็นไม้ดาวอ่ะ เอาไม้ดาวแล้วว่าเราต้องการอันที่หนึ่ง ขั้นที่หนึ่งเป็นอันนี้แบบนี้นะ ขั้นที่สอง ขั้นสาม ขั้นสี่ ขั้นห้า ขั้นหก โอเค อย่างนี้แล้วไม่ต้องอะไรแล้วโอเคไปเลย โอเคเสร็จแล้วนะคะ กดผ่านตรงนี้นะคะแล้วก็ จะลงให้สองคลิปเลยนะ เห็นปะมันก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวค่อยไปดูใน YouTube เอาเองแล้วกัน บ๊ายบาย